ตอนนี้เรามาแวะดูที่ตอนนี้เราแวะมาดูที่ของโอ
เดี๋ยวอ่ะอ่ะ
ซึ่งกว่าจะหาเจอ เริ่มเราเริ่มตั้งแต่เสาเห็นเสาแล้วก็มีดงกล้วยใช่ไหมคะ
คิดว่าจะให้โอมาอยู่คนเดียวนั่นแหละคงไม่มาอยู่กับโอแล้วล่ะ
แล้วก็ แล้วก็ ความ
<laughs>
รก
มาขุดตรงจอมปลวกบอกไปด้วย
ความรก ของต้นไม้แล้วก็
แม่จะชี้
ยาวมาถึงที่ครูจิน ชี้ตรงจอมปลวกตรงเสาต้รงนั้น
โอ
เห็นไหมคะ จากดงดงกล้วยตรงนั้นซึ่งมีเสาซึ่งล้มบ้างไม่ล้มบ้าง แล้วก็มีต้นคิดว่าน่าจะใช่ครูจินบอกว่าน่าจะใช่ก็เลยถ่ายรูปมาให้
เขาว่าเป็นคนปลูกต้นกล้วย
ไว้ดูครูจินบอกว่าเป็นคนปลูกต้นกล้วยเอง น่าจะจำได้ แต่ต้นลิ้นจี่น่าจะตายไปแล้วนะคะ เรากะว่าเราจะมาขุดบ่อ
ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เราจะมาว่ากะมาขุดบ่อยกร่องแปลงผัก แต่ตอนนี้คาดว่าจะเปลี่ยนใจ
รอโอมาคนเดียว
รอ รอโอมาอยู่
ทำเองเถอะ
ซึ่งตรงนี้ข้างหลังเห็นไหมคะ เห็นที่ข้างหลังข้างๆ ตรงนู้นเขากำลังจะก่อสร้างบ้านเห็นเสาเขาขึ้นไหมจะเป็นข้างหลังเฟสข้างหลังอีกทีหนึ่งแต่ว่าถนนไม่มีถนนเราก็จะต้องขับผ่าน
มันไม่มีถนนตัดอะ แว
สุดเขต
ตรงนู้นก็คือแต่
บ
สังกะสี
ตอนนี้รถเข้ามาไม่ได้ก็ใช้เวลาเดิน
เดินดีกว่า
ใช้เดินเอา
ข้างหลังสุดเขตสังกะสี
เออ
เออ
อืม
สุดเขตตรงเห็นเสาสังกะสี
นั่นน่ะมีกำแพงนั่นน่ะ
มันนั่นแหละคือสุดเขตของเรา จากเมื่อกี้นะคะ ตรงที่เป็นเสาแล้วก็ไปตรงนู้น
โอ้
เขาจะลุกเอาเป็นที่ของเขาแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วเขาจะจะจะลุกมาแล้วเพราะว่าหลักเขตเริ่มล้มแล้วฮะ
เห็นซะ
ถ้ายังไงก็คือเราต้องมาถางต้องมาทำหลักเขตใหม่ แล้วก็เราก็เดินมาเรื่อยๆเพราะว่าไม่กล้าเอาแคมแคมรีมาเดี๋ยวกลัวมีปัญหา
เอาอะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอ เอ่อรปภเฝ้าทาง
โอ้
รปภเฝ้าทางอยู่ เมื่อกี้ตอนลงรถมา
ป่า
มองหน้าใหญ่ นี่นะคะ นี่เป็นทางทางที่เราเดิน
แล้วเราจะเข้ามายังไงถ้าเรามาอยู่เราจะมายังไง
เราก็ต้อง เราก็ต้องทำทาง
ถมถนนเองเหรอ
ถากใช่ เอาดินมาถม
แล้วตอนนี้ที่ใคร
เพื่อเราจะเข้าบ้าน อันนี้เป็นที่รวมฮะสาธารณะ
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงรอยรถนี่ไง นี่ไงคะรปภเจอรปภแล้วค่ะ
โอ้ แล้วใส่เสื้อแดงเออใส่เสื้อแดงมาทำไมเนี่ยเออกลัวกลัวกูจะขวิด
ไปแล้วนะจ๊ะ
จะขวิดหรือเปล่าไปดีกว่าถ้าถนนนี้ใคร
เขาเผ็ดแล้วด้วย
ถนนนี้ใครทำอ่ะ
เนี่ยแคมรีก็จอดตรงนี้ไม่กล้าเข้ามา น่าจะเป็น
ไป
น่าจะเขาจะปลูกบ้านน่ะ เขาก็เลยทำถนนถึงตรงนี้แค่นั้นเอง
ไป